สวัสดีค่ะพ้อกันกับช่องยายหนิงพากินพาชิมพี่น้องค่ะ มาเด้อ บักม่วง กินกับข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมะม่วงนี่แหละพี่น้องค่ะ คำบักใหญ่เลย อืม หวานจ้า โรยกะทิข้างบน แซ่บค่ะ มันหวาน บักม่วงยายหนิง แก้วขมิ้น บ่แม่นน้ำดอกไม้พี่น้อง อืม จะบ่หวานแฮง หวานอมเปรี้ยว หากินได้ง่าย กินแล้วคันดังพี่น้อง เวลากินหยังคือกัน ถ่ายคลิปปั๊บ คัน <laughs> นึ่งข้าวเหนียวสุกแล้วเราก็ใส่กะทิใส่น้ำใบเตย น้ำตาลเฮานี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เอาหัวมันไปตลาดข้างบน เกลือนิดหน่อย อันนี้ยายหนิงบ่ได้ซื้อ พี่เพิ่นเอามาฝาก ม่วงมาแต่ชัยภูมิเพิ่นมีสวนเขาเจ้าขายลอตเตอรี่เช่าบ้านอยู่ข้างอันต้นบักหว้านั่นล่ะสามโลมีแต่แก้วขมิ้นเบิดยายหนิงนั่นได้ม่วงน้ำดอกไม้สี่หน่วยปอกกินกับกบเมืองศรีแล้วตั้งแต่กลางเว็นพุ่นข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงถ้าให้เลือกอีหลีพี่น้องยายหนิงสิบายบวกม่วงน้อยบ้านเฮาเนาะล้างปาดกวนเนาะบีบในมันออกดูดกินซะก่อนได้ไหนค่อยคาย ข้าวเหนียวยัด ข้าวนี้ ยายหนิง นึ่งแล้วแล้วแบ่งไว้พี่น้อง เฮ็ดแป๊บเดียว ตอนใหญ่บ่เนี่ย ขอปากดมบ่ อืม มาทาน <laughs> มาทานมาทาน ไก่ไก่ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า รู้สึกว่า เอฟ ซี ใหม่นี่จะหลายพี่น้องแล้วก็ พี่น้อง เอฟ ซี เก่าก็ยังเหนียวแน่นอยู่คือเก่า ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์ทุกการติดตามพี่น้องค่ะ เฮ็ดไป มีหยังก็พาพี่พาน้องกิน เฮาก็ ตามตามอัตภาพ ตาม ที่ว่าพี่น้อง พอใจเนาะพี่น้องเนาะ อยากเบิ่งก็เบิ่งบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนผ่านเพราะว่า ที่คนเฮ็ด YouTube นี่โอ๊ย จักว่าจักช่องพี่น้องค่ะ ช่องใหญ่ๆดังๆ ลงคลิปแค่สิบนาที เป็นหมื่นเป็นพัน ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง เขาเจ้าก็เริ่มจากศูนย์คือกันล่ะ เอฟ ซี ติดตามเป็นล้านๆ ยายหนิงกับผมมังสีไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะ มักกะเบิง บ่มักกะเบิงคือเก่า <laughs> ให้กำลังแรงใจเนาะจ้ะ อือ ยายนี่คือเป็นตะเลียโตนแท้บัดเดียว พุ่นละวันเสาร์ข้อยสิไปหาลูก จะเปิด เสาร์ไปหาลูก อาทิตย์หาหมอเหมือนเดิม ในการฝังเข็มของยายหนิง สามวันนัดเคลียร์ พี่น้องคะ จะเริ่มดีขึ้น สาธุคอยหายเนาะพี่น้องเนาะ ทรมานมาโดน <laughs> ถ้าใครเป็นก็รีบรักษา ได้หนึ่งสามปีตั้งแต่หกหนึ่ง ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณสุหมองสุบอน นี่บ่เบิด นี่ก็เหลือ ถ้ากบเมืองสีบ่กินก็ใส่ตู้ เวลากินกับไปเวฟนะคะอันนี้นี่ก็ใส่ตู้เย็น ขอบคุณเด้อค่ะให้แคล้วคลาดทุกประการพี่น้องค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ